ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น day one นะครับของ self isolation ปัญหาที่น่าจะใหญ่ที่สุดตอนนี้คือไม่มีข้าวกินนะครับ แต่แน่นอนครับว่าผมมีขนมกับอะไรที่เอามาจากไทยเต็มเลยนะครับ อย่างเช่นมาม่านั่นเองอ่ะไม่ใช่มาม่านี่ยำยำก็มี แล้วก็มีมีชินด้วยครับ โอเคครับ นี่ผมแกะแล้วนะครับ เอ่อ อันนี้คือ kit ที่ผมออเดอร์ไปครับจากทาง UK นะครับ เอ่อ ซึ่งอันนี้คุณจะต้องกดซื้อนะครับ ก่อนที่คุณจะมาที่ UK ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถเข้าประเทศได้นะครับ อ่ะ ในถุงนะครับจะมีสอง kit นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่แกะนะครับ นี่มีแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็แบบนี้ แกะให้ดูสดๆเลยแล้วกันนะ ถ้ามันช้าไปเดี๋ยวผมทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ มาดูข้างในกัน ว้าวนี่ครับมีกระดาษ มี ถ้ามีข้อมูลส่วนตัวอะไรเดี๋ยวผมจะทำการเซ็นเซอร์นะครับ มีแพ็กเกจนะครับ ที่คุณจะต้องใส่ sample ลงไปในนี้นะครับ นี่ครับที่แหย่จมูกแบบ home testing ถ้าเกิดใครทำ antigen testing ก็แบบนี้เหมือนกันนะครับ เอ่อ safety seal กล่องซูมปึ๊บอ่ะแล้วก็แน่นอนครับ เอ่อ instruction จาก UK government นะครับ และนี่ครับ คุณจะต้องเอ่อทำตาม instruction นี้นะครับ ในการพับให้ถูกเป็นกล่องนะครับ แล้วก็เอาไอ้ testing kit เนี่ยครับใส่ลงไปในถุงอันเนี้ย แล้วก็ใส่เข้าไปในกล่องนี้นะครับ เออมานั่งดูดีกว่าว่าเขาบอกให้ทำอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะยังไม่ทำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำพรุ่งนี้ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะครับ อะไรอะ one wash your hand with soap and warm water for twenty seconds บอกให้ล้างมือด้วยสบู่และน้ำอุ่นเป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ Clean and dry surface and place the home kit and test content on it. อืม ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้จะทำยังไงครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะมา UK รอบนี้นะครับ ให้คุณเอาเพื่อนที่อ่านภาษาอังกฤษได้มาด้วย หรือคุณก็ควรพูดภาษาอังกฤษได้ดีพอสมควรครับในระดับ ไอ เอล ที เอส หก ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือ mandatory นะครับสำหรับคนที่จะมาขอ student visa หรือ Tier โฟร์ นะครับ คุณจะต้อง ไอ เอล ที เอส หก ขึ้นไป ซึ่งน่าจะพออ่านภาษาอังกฤษแบบนี้ได้อยู่ครับ โอเค Swab inside seal wrapper plastic tube contain a small amount of fluid white absorbent pad security seal for return box อ่าฮะ อืม แล้วครับ ในนี้เขาบอกนะ มี YouTube link ครับว่าให้ทำให้ take swab ยังไงนะครับ เจ๋งมาก เออ มีภาพตัวอย่างนะครับ ทำไมรัฐบาลไทยไม่ไม่ทำ tutorial อย่างนี้บ้างนะ อืม ที่ผมเห็นตอนนี้คือยังไม่เห็น liquid tube นะครับ เห็นแต่ซอง เพราะว่าผมยังเอาของออกไม่หมดครับ น่ะ เจอแล้ว นี่ครับ จะมี liquid tube นะครับ เดี๋ยวผมเซ็นเซอร์บาร์โค้ดนะ liquid tube อย่างนี้ครับ ที่คุณจะต้องหัก คือคุณเอานี่นะครับ แหย่ใส่จมูก แล้วก็เอาไอ้อันเนี้ยหักครึ่ง แล้วใส่เข้าไปใน tube นี้ที่ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิด เอ่ออันนี้ยังยังครับ แล้วก็เอาเนี้ยใส่เข้าไปในในกล่องอันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องพับพับกล่องนะครับ อืม แล้วก็เอาคอนเทนต์พวกเอาแค่อันนี้ครับ ที่ใส่ทุกอย่างแล้วใส่เข้าไปในในกล่องนี้ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเส้นนะครับ เดี๋ยวระหว่าง test เดี๋ยวผม ครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวจะมาทำการตรวจโควิดกันนะครับ เอ่อ ซึ่งเราจะทำตามคู่มือที่ เอ็น เอช เอส มอบมาให้นะครับ เอ่อ อย่างแรกนะครับ ให้บอก wash your hand with soap and warm water for twenty seconds เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งโอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เอ่อ ต่อไป clean and dry surface and place the home test kit content on it.
อืม เช็ด เช็ดพื้นนะครับ โทษเลยครับ อาจจะมองไม่เห็นผมต้องจับกล้องไม่ได้ <laughs> อ่ะโอเคครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็ทิ้งมันไป ต่อไปครับ check the test kit content ถ้าเกิดมีปัญหาก็ต้องขอใหม่ อือฮึโอเคครับ มี swab inside seal wrapper นี่นะครับ มี ต่อไปนะครับ leak proof bag อืม มีนะครับ ต่อไป plastic tube containing a small amount of liquid มีนะครับ ก็คือเป็น เอ่อ อันนี้ที่มี เอ่อ น้ำอะไรสักอย่างอยู่ข้างในครับ น่าจะเป็นสารเคมีทางวิทยาศาสตร์ครับ เราจะไปเข้าใจมันเลย เอ่อ security seal for the return box มีนะครับ เป็นแบบนี้ เอ่อแล้วก็ white absorbent pad มีนะครับ เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ return box with prepaid Royal Mail return label มีนะครับ กล่องเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวต้องไปใส่ใน post box เดี๋ยวออกไปข้างนอกด้วยกันครับ ไปไปใส่อันนี้ด้วยกัน โอเคครับ ต่อไป two check collection times at the priority post box ซึ่งผมก็เช็คแล้ว เดี๋ยวผม insert ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญคือ no later than one hour before last collection อืม ซึ่งผมก็จะต้องรีบไปโพสต์เร็วที่สุดหลังจากที่ทำ test เสร็จนะครับ ต่อไป register the test kit online อันนี้ผมก็ทำเรียบร้อยนะครับ เอ่อ วิธีการ register ก็ค่อนข้าง straightforward นะครับ อาจจะมีหลายคำถามที่คุณยังตอบไม่ได้ เช่น N H S number อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ต้องใส่ไปนะครับ พยายามตอบให้ตรงกับคำถามที่เขาถามมาสุด ถ้าอ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้ Google Translate เอานะครับ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ เอ่อ ที่สำคัญนะครับ คุณจะต้องสแกนโค้ดสองอันนะครับ ผมแนะนำใช้คอมที่มีเว็บแคมนะครับ คุณต้องสแกน สิบเอ็ด character test kit barcode ซึ่งก็คือ barcode ที่อยู่ในอยู่ตรงเนี้ยครับ และจากนั้นก็ต้องสแกน thirteen character Royal Mail barcode คือ barcode ที่อยู่ใน mail ก็คืออันนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ คิว อาร์ code นี้นะครับ อันนี้นะครับ อ่ะ อันนี้คือที่คุณต้องสแกนสองอย่าง อันนี้สำคัญสุดแล้วครับ แล้วคุณก็ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ จะเป็นเบอร์ศเบอร์โทรศัพท์ต่างประเทศหรือเบอร์เบอร์โทรศัพท์อังกฤษก็ได้นะครับ Prepare ต่อไปนะครับ prepare to do the test on yourself or someone else อืม แน่นอนครับ เออ คุณก็ไปดูแปลว่ามีลิงก์ให้ดูวิดีโอนะครับ ว่าทำยังไง อันนี้ผมดูไปเรียบร้อยนะ ผมลิงก์ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้เริ่มเริ่มสำคัญเลยครับ Take a swab sample เอ่อเขาบอกให้ look inside the mouth นะครับ and find the tonsil ต่อมทอนซิลนั่นเองนะครับ ภาษาไทยก็เรียกว่าต่อมทอนซิล อือฮึก็ให้อ้าปากฮะ อ่า ข้างในครับ เขาบอกตอนใส่เข้าไปครับ ห้ามโดนส่วนอื่นของปากครับ ให้ยัดลงไปตรงทอนซิลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนผมทำเนี่ย ผมจะไม่ทำต่อหน้ากล้องนะ ผมจะทำกับหน้าแล็ปท็อปนะครับ ที่มีเว็บแคมอยู่ จะได้มองเห็นตัวเองได้ชัดกว่านะครับ ทำบนกล้องแล้วมองไม่ค่อยเห็นครับ เขาบอกก่อนเริ่มนะครับ เอ่อ ให้ gently blow the nose and cough into it into a tissue so excess mucus do not spoil a test ก็คือ ให้เอาน้ำมูกออกจากจมูกก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการ test เพราะเดี๋ยวไอตัวน้ำมูกมันจะไปเคลือบตรงตัว test sample นะครับ หลังจากนั้นครับ เอ่อ ให้ทำการแกะถุงก็คืออันนี้ครับ ออกมานะครับ แล้วก็ เอ่อ ซึ่งคุณจะต้องใช้แหย่เนี้ยทั้งทั้งคอแล้วก็แหย่อันนี้ในทั้งจมูกนะครับ เอ่อ หลังจากคุณก็ต้องทำอย่างนี้ ทอนซิลข้างละสี่ครั้งนะครับ โอเคครับ นี่มาเริ่มกันเลยครับ เปิดเว็บแคมนะครับ เขาบอกให้ล้างมืออีกรอบด้วย ผมก็ล้างมือหมดแล้วก็ไม่ค่อยได้จับอะไร ก็ผมว่าน่าจะโอเคอยู่ อืม โอเคครับ ผมได้เปิดเว็บแคมของคอมออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะล้างมืออีกรอบก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวมานะครับ แกะไอตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีการแกะก็คือ เขาไม่ได้บอกว่าแกะยังไงครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ อย่างนี้ แกะอย่างนี้นะครับ ดึง ดึงออกมานะครับ แล้วก็ทำการดึงตัว อ่ะ ก็จะได้อย่างนี้มานะครับ แล้วก็ทำการใส่เข้าไปในปาก อ่ะเรียบร้อยนะครับตรงนั้น ต่อไปนะครับ จมูก น่าจะเป็นส่วนที่แย่สุดแล้วครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้แกะอันนี้ออกนะครับ โอ้ใส่ไว้แน่นมาก ใส่ นี่เข้าไปนะครับ แล้วก็ หักครึ่ง โอ้ พลาดแล้ว ปิดให้แน่นๆนะครับ เมื่อกี้นี้พลาดไปนิดนึง หลังจากนั้นครับก็เอา ไอ้ test kit เมื่อกี้เนี่ยครับ ใส่เข้าไปในถุงนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ ใส่เข้าไปในในนี้นะครับ แบบนี้ ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย ใครจะทำถูกวะเนี่ย หลังจากนั้นก็ให้ลอก adhesive seal What do you mean by that อันนี้เหรอ อ่ะ adhesive seal อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการปิด ปิดอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เขาบอกให้ make sure ว่า เลขที่อยู่ในนี้ครับ มันต้อง match กับบาร์โค้ดที่อยู่ในนี้ครับ หลังจากปิดเสร็จนะครับ ให้ ใส่เข้าไปในกล่อง กล่องอันนี้นะครับ กล่องแบบนี้ ใส่กล่อง ใส่กล่องนะครับ แล้วก็ให้ทำการพับ พับแบบนี้ ข้างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พับ พับแบบนี้ แล้วก็ พับเลขสาม มันจะมีเลขกำกับอยู่นะครับ เนี่ย เลขสาม แล้วก็พับ อันนี้กลับมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเลข เลขสี่ นะครับ อ่ะโอเคครับ ยัดไปอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้กล่องอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นคุณก็เอา security seal นะครับ ยาก เนี่ย security seal แบบนี้นะครับ แปะ แปะลงไปตรงนี้ครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ security seal แบบนี้ อืม แล้วหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป ให้ถ่าย ให้ถ่ายฝั่งนี้นะครับ อย่าไปถ่ายไอ้ฝั่งนี้นะครับ แล้วเพราะคุณเดี๋ยวคุณจะใช้เลขนี้ในการ track ว่าอันนี้ส่งถึงไหนแล้ว ชึบ นี่คุณก็ถ่ายรูปมา มาแบบ มาไว้แบบนี้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้อันนี้เอาไว้ได้ อืม โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับ เอ่อ เดี๋ยวรอรีวิวกันครับว่าจะรอดไหมครับ เจอกันครับ